สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรื่องเล่านักเดินทางนะครับ เราพากันมาอยู่ที่ร้านขนมจีนป้ากุลอีกครั้งนะครับป้ากุลโนนทองนะครับ ตรงข้ามกับปั๊มปตทนะครับ ทางเข้าก่อนถึงหล่มสักนะครับ อย่าลืมครับขนมจีนเส้นสดนะครับ มีน้ำยาให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ นี่ครับมาดูครับดูดูดู ดูครับเข้ามาตากล้องเราก็อื้อหือนี่เส้นทำสดๆเลยครับ โอ้ยโดนน้ำแล้วก็ จะแบบปุ๊บต้องราดน้ำเยอะๆราดน้ำ กะทิเยอะๆนะครับร้านนี้ยังมี ส้มตำด้วยนะครับส้มตำ นะครับ มีอาหารหลายอย่างเลยนะครับสารพัดส้มตำเลย จะมีขนมมะม่วงกวนของฝาก นะครับและสำคัญคือบ้าบิ่นอร่อยแต่ตอนนี้มะพร้าวไม่ค่อยมีครับหายาก วันนี้ว่าจะมากินบ้าบิ่นอด ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านขนมจีนเส้นสดป้ากุลโนนทองนะครับตรงข้ามกับปตท ทางเข้าหล่มสักทางนี้ก็ขึ้นไปน้ำหนาวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเรื่องเล่านักเดินทางบาย